หมู่บ้านญี่ปุ่น ตำบลเกาะเรียน อำเภอพระนครศรีอยุธยา อยุธยาไม่ได้มีดีแค่วัด คลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปเดินเล่นชมหมู่บ้านญี่ปุ่นในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ซึ่งก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ประมาณปีคริสตศตวรรษที่ 1300 มาแล้ว หมู่บ้านญี่ปุ่นเปิดทุกวันนะคะ โดยวันจันทร์ถึงวันศุกร์จะเปิดทำการตั้งแต่เวลา 9:30 น.ส่วนวันเสาร์ วันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์จะเปิดเวลา 8:30 น.และจะปิดในเวลาเดียวกันคือ 18 นาฬิกา ราคาเข้าชมผู้ใหญ่ 50 บาท และเด็ก 20 บาทค่ะ
อยากใส่ก็ใส่เลยบู
ร้อน
<laughs>
สวยนะ
เหมือนจะอยากใส่นะดูท่า
บูอ่ะบูน่าจะใส่สวยนะ
มีเด็กเวีย
อะไรนะ ถ้าเราเดินเข้าไปแล้ว
นี่ไง
ทำไมไม่ทำแบบเนี้ย
เราจะพาทุกท่านเดินชมทั่วบริเวณพร้อมกับรับฟังประวัติหมู่บ้านญี่ปุ่นแห่งนี้ไปด้วยกันเลยนะคะ หมู่บ้านญี่ปุ่นอยู่บนฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา เดิมทีที่นี่เป็นเพียงชุมชนเล็กๆของพ่อค้าเรือสำเภาชาวญี่ปุ่นเท่านั้นค่ะ มีการสันนิษฐานว่าภายในหมู่บ้านญี่ปุ่นนี้น่าจะมีชาวญี่ปุ่นอาศัยอยู่ 3 กลุ่มด้วยกัน ได้แก่ 1. กลุ่มพ่อค้าที่เข้ามาทำการค้ากับกรุงศรีอยุธยา 2. กลุ่มโรนินที่เข้ามาเป็นทหารอาสาในกรุงศรีอยุธยา และ 3. กลุ่มชาวญี่ปุ่นที่นับถือศาสนาคริสต์ที่ต้องเดินทางออกจากญี่ปุ่นเพื่อเสรีภาพในการนับถือศาสนาในยุคนั้นชาวญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในชุมชนนี้มีอยู่ประมาณ 1,000 ถึง 1,500 คน ไม่รวมทาสและแรงงานผูกมัดที่เป็นชาวพื้นเมือง ในหนังสือญี่ปุ่น ซามุโคกุฟุโรกุงกิ ประมาณการว่ามีผู้มีเชื้อชาติญี่ปุ่นถึง 8,000 คน ในศักราชคังเอ นั่นคือคริสตศักราช 1624 ถึง 1644
ทำไมไม่ถ่ายกับเบลล่าไม่ถ่ายกับพี่โป๊ป
บรรยากาศภายในนี้ร่มรื่นมาก เพราะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา และมีต้นไม้อยู่ทั่วบริเวณเลยค่ะ อดีตหมู่บ้านญี่ปุ่นแห่งนี้มีผู้นำและหัวหน้าหมู่บ้านคือ คุณยามาดะนางามาสะ ซึ่งเดินทางเข้ามายังกรุงศรีอยุธยาในสมัยพระเจ้าทรงธรรม จนได้จัดตั้งกองทหารอาสาญี่ปุ่น และมีบทบาทในการช่วยปราบปรามกบฏ ตลอดจนเชื่อมสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างไทยและญี่ปุ่น จนได้รับการแต่งตั้งเป็นออกยาเสนาภิมุข ซึ่งท่านได้รับการยกย่องในความซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ผู้เป็นเจ้านาย แต่ต่อมาในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พระองค์ได้พยายามตัดอิทธิพลญี่ปุ่นด้วยการเปลี่ยนเส้นทางการค้า ยามาดะนางามาสะ ผู้นำหมู่บ้านญี่ปุ่นในขณะนั้น และผู้ต่อต้านการครองราชย์ของพระเจ้าปราสาททอง ถูกเนรเทศไปเป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช และถึงแก่กรรมในเวลาต่อมา สิริรวมอายุ 40 ปี ไฮไลท์อีกที่ที่เราจะพลาดไม่ได้เลยก็คือ การไปชมหุ่นขี้ผึ้งของมาริยา กิยูมา เดปียา ลูกครึ่งเชื้อสายญี่ปุ่นโปรตุเกส ที่มีชื่อเสียงมาจากการปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าห้องเครื่องต้นวิเศษในราชสำนัก ตำแหน่งท้าวทองกีบม้า สตรีท่านนี้ได้ประดิษฐ์ขนมไทยที่ได้รับอิทธิพลมาจากอาหารโปรตุเกส อาทิ ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง ทองม้วน หม้อแกง ขนมไข่เต่า ขนมสัมปันนี โดยท่านเป็นผู้ที่นำไข่มาเป็นส่วนประกอบหลัก และมีการใช้น้ำตาลทรายมาเป็นส่วนประกอบในการทำขนมไทย ซึ่งนอกเหนือไปจากแป้งและน้ำตาลมะพร้าวที่มีอยู่แต่เดิม ถือว่าเป็นจุดพลิกเปลี่ยนโฉมหน้าครั้งสำคัญของขนมไทย จนท่านได้สมญานามว่า ราชินีแห่งขนมไทย ท้าวทองกีบม้า
ลองถามสิว่า อ่ะแม่มะลิกำลังทำอะไร
แม่มาลีอยู่นี่
แม่มะลิทำอะไร
อ๋อเจ้า กำลังเยียะหยังเจ้า
ไม่ใช่ละ
ปัจจุบันหมู่บ้านญี่ปุ่นได้รับการจัดตั้งขึ้นเป็นพิพิธภัณฑ์หมู่บ้านญี่ปุ่น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์อยุธยา จัดตั้งขึ้นโดยสมาคมไทยญี่ปุ่น ร่วมมือกับนักวิชาการไทยและนักวิชาการญี่ปุ่น เพื่อรำลึกถึงชาวญี่ปุ่นผู้มีบทบาทสำคัญ และมีความจงรักภักดีต่อราชสำนักสมัยกรุงศรีอยุธยา อีกทั้งเพื่อให้เป็นอนุสรณ์แห่งหมู่บ้านญี่ปุ่นเดิมอีกด้วยค่ะ
ทำอะไรบิน สนุกไหมคะ อันนี้
สนุกแต่ร้อน
มากี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
ครั้งแรก
ครั้งแรก
First time
อยู่มากี่เดือน First time here.
อยู่มา เป็นปีแล้ว
ดีใจที่ได้พามานะคะ
มาเปิดประสบการณ์
เดี๋ยวเราจะพาเที่ยวนะ เย็นนี้นั่งตุกตุก
เย้
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.